สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านจ้า วันนี้มาปอกกับสาวป๊อบอีกคือเก่าจ้าพี่น้องพบกันในเสาร์ของวันที่สิบสามมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า มื้อนี้สาวป๊อบพาเข้าป่าหาเก็บเห็ดอีกคือเก่าจ้าพี่น้อง หมายของเฮากะป่าน้องเมฆคือเก่าจ้าพี่น้อง อำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า มื้อนี้สาวป๊อบพาตามเห็ดตับเต่าจ้าพี่น้อง มาลุ้นมาชมนำกันจ้าว่ามื้อนี้สิได้สิมานบ่มื้อนี้ไปกันเลยจ้า ตับเต่าจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง มีดอกหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง อืม จ้ะพี่น้อง เนาะ มีตับเต่าจ้ะพี่น้อง ดอกน้อยเพิ่นจ้ะพี่น้อง ดอกนึงจ้ะ โอ้ยดอกนี่บ่เห็นพี่น้อง สีเพิ่น ถ้าบ่สังเกตนี่บ่เห็นเลยเด้อจ้ะพี่น้องเป็นเห็ดตับเต่าป่าจ้ะ หรือบ้านสะปอบเอิ้นเห็ดอีตันจ้ะพี่น้องจ้ะพี่น้อง ดอกนึงจ้ะพี่น้อง พี่ดอกนึงจ้ะ มันเก็บเห็ดตับเต่าเด้อจ้ะ ดอกนึงจ้ะ ปาดทั้งในพี่น้อง จ้ะ พี่น้อง จะของเฝ้ากับปะนั้น พี่น้อง ดอกแบบง่ายจ้ะพี่น้อง อืมดอกนี่พี่น้อง อืม ตุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง มองเคยเก็บเคยได้จ้ะพี่น้อง อุ้ย พี่น้อง รุ่นนี้เต็มตาไว้เด้อจ้ะ หู อืม สองดอกงามๆจ้ะพี่น้อง ปานยังแนมเห็นอยู่จ้ะพี่น้อง นี่หอดเจ้าของเพิ่นจ้ะ ดอกแบบงามจ้ะพี่น้อง แต่ว่าดอกใหญ่นี่เต็มตาไว้เด้อจ้ะพี่น้องดอกนึงจ้ะ อืม ดอกนึงจ้า นะตามเห็ดตับเต่าประมาณเห็ดตับเต่าจ้ะพี่น้องมื้อนี้ดอกนึงจ้ะ เห็ดผึ่งหวานจ้ะพี่น้อง โอ้ยเป็นเสือจ้ะ ดอกนึงจ้ะ ย่างไปย่างมากค่ะใบไม้เก่าไม้เดิมจ้ะพี่น้องอีกดอกนึงจ้ะ ขาติดเตี้ยค่ะพี่น้อง ดอกนึงจ้ะพี่น้อง ดอกนึงจ้ะ ดอกนึงจ้ะพี่น้อง มันแต่ละดอกแต่ว่าก็จิเต็มสองตาแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ดอกนึงจ้ะพี่น้อง เพิ่งกระจาจ้ะพี่น้อง พี่ดอกนึงจ้ะ ดอกนึงจ้ะพี่น้อง ตูมซุปแกะพี่น้อง ผู้ ขาเป็นขา พี่จ้ะ ซุปนกแขกจ้ะพี่น้อง บางห่มบางดอกนี่สิบ่คือกันเด้อจ้ะพี่น้อง
อืมดีเลยเนาะ
สามดอกเด้อจ้ะพี่น้อง ใส่บิ๊กๆเลยจ้ะ ดอกนึงจ้ะ
ดีเลย
สองดอกจ้ะพี่น้อง
ดีดีดีมาเนี่ยดีออกดี
นี่จ้ะ
แต่ยังบ่แท้ยางงามเลย
ดอกนึงจ้ะ
เขาท่าพี่น้องดอกงามเลย
ดอกนึงจ้ะพี่น้อง ตรงนี้จ้ะ ตูมงามแห้งจ้ะพี่น้อง ดอกนี้จ้ะ
อีกดอกนึง
สองดอกจ้ะพี่น้อง
งาม
สองดอกจ้ะพี่น้อง ดอก ดำดำ ดอกนี้จ้ะ
ขึ้นมาเลยเนาะ
นี่หอดเจ้าของเพิ่นจ้ะพี่น้อง หอยเดือหรือหอยถาดจ้ะดอกนึงจ้ะพี่น้อง
ใส่ปีไหนเอาเงินหมองเดียว
จ้ะพี่น้อง โอ้ดอกหนึ่งข้างใน จ้ะพี่น้องสองดอก โอ้ โอ้ย ถือกุ๊กใหม่จ้ะพี่น้อง เปลี่ยนหมองเปลี่ยนไม้ไปเรื่อยเด้อจ้ะพี่น้องกี่เพชรเต็บเตาจ้ะมันนี่ สองดอกจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง
ต้นเนาะ
จ้ะ จ้ะพี่น้อง ของโครงการจ้ะพี่น้อง พี่น้อง
ตัวไหน
ดอก
ดอกอะไร
พี่ เห็นเบิดเด้อจ้ะนี่คุณ
อืม
พี่ดอกนึง นี่เงาใหม่
เอาผีก่อนเลย
เงาใหม่จ้ะพี่น้อง
แดง
หันตัวมันจึงได้หลาย ดอกนึงจ้ะ จุ่มนึงจ้ะ ดอกจ้ะพี่น้องโอ้ เงาใหม่ สองดอก แบบงามจ้ะ ตูมจ้ะพี่น้อง สามตูม เพิ่นสิออกตามไหล่เขาจ้ะ โอ้ บ่สังเกตบ่เห็นเด้อจ้ะพี่น้อง กล้องจับบ่ได้จ้ะพี่น้อง ตูมนึงจ้ะพี่น้อง ตูมดำดำ ฮะ ในเวลากลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง สาวปอบก็สิไปสรุปยอดคลิปเบิ่งยอดได้ยอดมานอยู่รถพุ่นเด้อจ้ะพี่น้อง ในการเริ่มด่วนเดินทาง หาเก็บเห็ดคือเก่าจ้ะมื้อนี้ ไปเบิ่งยอดได้ยอดมานนำกันจ้ะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปวันที่สิบสามมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะพี่น้อง สาวปอบกสิเดพาพี่พาน้องกลับบ้านก่อนเด้อจ้ะ มาเบิ่งยอดได้ยอดหมานสาวปอบจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สิเป็นเห็ดตับเต่าเด้อจ้ะสองตาคือเก่าจ้ะพี่น้อง หลักๆก็สิมีแต่เห็ดตับเต่าจ้ะมื้อนี้ตามเห็ดตับเต่าตามไหล่เขาจ้ะพี่น้อง ส่วนมื้ออื่นสาวปอบกะหยุดมื้อนึงเด้อจ้ะพี่น้องมื้ออื่นสิบ่มีคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อจ้ะ เอาสำหรับคลิปวันที่สิบสามมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะ สาวปอบก็สิได้ลาพี่ลาน้องไว้ซ้ำนี้ละจ้ะ ชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องเลาะป่ากับตาหนาไว้นำเด้อจ้า เอามื้ออื่นสาวปอบกะ สิได้หยุดพักมื้อหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้อง เพื่อไปส่งของให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่ทักทายเข้ามาจ้ะ หลังจากนั้นสาวปอบก็สิพาพี่พาน้อง ไปหาหน่อไม้ไผ่ป่าจ้ะตามลำโดมเนาะจ้ะช่วงเฮ็ดไหว้จ้ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้กลับบ้านก่อนจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้า